การประเมินเพื่อรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนหัวคูประชาอุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 นักเรียนชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 2 และ 3 ได้ทำกิจกรรมการทดลอง 20 กิจกรรม เด็กๆ ได้ลงมือปฏิบัติการทดลองด้วยตนเอง ได้พัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาศาสตร์ ได้ทำโครงงานโดยใช้กระบวนการสืบเสาะ 6 ขั้นตอน 2 วงรอบดังนี้ ขั้นที่ 1 ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ โดยมีที่มาจากการที่เด็กๆ ได้สำรวจกล้วยในโรงเรียนและบ้านคุณตาสมศักดิ์ และสงสัยจึงร่วมกันตั้งคำถามว่า ส่วนประกอบของต้นกล้วยมีอะไรบ้าง เพื่อจะสืบเสาะหาคำตอบต่อไป ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐานเด็กๆ ได้สนทนารวมกับครู ครูจึงเปิดส่วนประกอบของต้นกล้วยให้เด็กๆ ดูจากอินเทอร์เน็ตและ YouTube ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะเด็กๆ ได้ไปหาคำตอบจากพ่อแม่ ครูและจากอินเทอร์เน็ตเพื่อให้รู้คำตอบว่าส่วนประกอบของต้นกล้วยมีอะไรบ้าง ขั้นที่ 4 สังเกตและบรรยายเด็กๆนำความรู้ที่ได้จากการถามพ่อ แม่ คุณครูและข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตว่าส่วนประกอบของต้นกล้วยมีอะไรบ้าง มาเล่าให้เพื่อนฟังหน้าชั้นเรียน ขั้นที่ 5 บันทึกข้อมูลเด็กๆ ได้บันทึกผลตามวิธีที่ออกแบบไว้คือวาดภาพระบายสี รูปร่าง ลักษณะส่วนประกอบของต้นกล้วย ขั้นที่ 6 อภิปรายผลเด็กๆ สรุปร่วมกันว่าส่วนประกอบของต้นกล้วยมีรากลำต้นใบตอง ดอกหรือหัวปลีและผลกล้วย วงรอบที่ 2 เป็นการศึกษาการนำกล้วยมาทำเป็นสบู่ เด็กๆ ได้ศึกษาวิธีการทำสบู่จากกล้วยในอินเทอร์เน็ตและ YouTube ดังนี้ ละลายกลีเซอรีนด้วยไฟอ่อน นำกล้วยบดละเอียด ขมิ้น ผงถ่านไม้ไผ่และน้ำผึ้ง คนให้เข้ากันแล้วเทใส่แม่พิมพ์รอให้แข็งตัวประมาณ 2-3 ชั่วโมงจึงแกะออกจากพิมพ์ ได้สบู่กล้วยสีเหลืองจากขมิ้นและสบู่กล้วยสีดำจากผงถ่านไม้ไผ่ สรุปได้ว่ากล้วยสามารถนำมาทำสบู่ได้ซึ่งมีสรรพคุณที่ทำให้ผิวเนียนนุ่มลดริ้วรอย เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวช่วยกำจัดแบคทีเรียและบำรุงผิวให้ขาวนวลผ่องใส จากโครงงานเด็กๆ ได้พัฒนาความสามารถพื้นฐาน 4 ด้านได้แก่ด้านการเรียนรู้ด้านภาษา ด้านสังคมด้านการเคลื่อนไหวและทักษะการรับรู้ประสาทสัมผัส นอกจากนี้ยังได้พัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ จิตวิทยาศาสตร์ ที่เป็นพื้นฐานการเรียนรู้